ตอนนี้เราบินอยู่ที่ความสูงระดับ 33,000ฟุต
ไม่ใช่กัปตันไม่ต้องเล่า ทริปนี้ไปไหนคะทริปนี้ไปไหน
ทริปนี้ ไปดอนเมืองก่อน จากดอนเมืองแล้วไป
เวียดนามโฮจิมินห์ค่ะ
บินโฮจิมินห์ครับ
<laughs>
เวียดนามเนี่ย
จะไปนอนที่เวียดนามคืนนี้เราจะนอนที่เวียดนาม
โอ้แสบตาแสง
คงพานอดนอนเหรอคะ
ครับ แสงเข้าตาโอ้แสบตามาก
<laughs> โอเคนี่บรรยากาศ บนเครื่องนกแอร์
แอร์อัปเดตอยู่ครับ กิน นั่งกินอาหารชิลๆแบบเวียดนาม
ชิลบ้าอะไรนี่มันยองยองเหลา
อ้าวก็ต้องชิลดินี่ตลาดนัดอยู่ด้านหลังเองเนี่ยปิดหมดแล้ว
<laughs> นี่ตลาด นัดเป็นฐาน
น้ำอ้อยมาแล้ว
นี่
ตีฟองนะแสดงว่าเพิ่งตีน้ำอ้อยน้ำอ้อย
น้ำอ้อยน้ำอ้อย ยองยองเหลาเวียดนาม
โฮจิมินห์ซิตี้ครับ โอ้โห มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ที่ไหนแล้วคะ
นอสเตอร์ดัมแห่งเวียดนาม
เวียดนาม
เวียดนาม
<laughs> แหมไฮโซทำจะไปเวียนนานะเธอ นี่โบสถ์จิ้ว
โบสถ์ที่สองรองจากฝรั่งเศส
เนี่ยสร้างเหมือนนอสเตอร์ดัมของฝรั่งเศส
แต่สีไม่เหมือนน่ะ นะ
เคยไปเหรอคะ
เคยครับ
อ๋อเหรอ
เคยครับเดี๋ยวกลับไปดูในรูปครับ
อ๋อแต่นี้เป็นไปรษณีย์กลางค่ะ เดินเข้ามาในโบสถ์ <laughs> เหมือนกับที่ฝรั่งเศสที่เราไปอะมะ บรรยากาศในโบสถ์
ฝรั่งเศสสวยกว่า อลังกว่า
ก็ เขาก็คงไม่สร้างให้สวยกว่าบ้านเขาอยู่แล้ว อะไร
นี่ไปรษณีย์กลางครับของ เวียดนาม โฮจิมินห์ซิตี้ครับ
นู่นคู่พรีเวดดิ้งเยอะเลย
คู่นี้คู่ที่3แล้ว ว้าว
ไปรษณีย์อยู่ตรงข้ามกับโบสถ์เลย
นู่นคู่ที่4วันนี้คนแต่งงานเยอะเยอะ
ไม่ได้
นู่นคู่ที่5
ไหน
นี่ฝั่งนู้นอีกคู่หนึ่งฝั่งนี้อีกคู่หนึ่งตรงนี้อีก 2คู่
อ๋อ
โอ้โห นี่ถึงแล้วครับสถานีส่งของ
สถานีส่งของไปรษณีย์
ส่ง ก็ส่งของไงว่า
อ่ะเถียงกันก่อนเถียงกันก่อนสองคน
ส่งของตามบ้าน
เดี๋ยวเขารู้ว่าคนมาเที่ยวเยอะก็เลยนู่น souvenir เยอะแยะเลย ขายของที่ระทึก ไหนๆก็คนเยอะแล้ว มาลองไปส่งโปสการ์ดกลับ บ้านดีกว่าไหม
มันไม่มีอะไรเที่ยวไง
เมื่อกี้ไปนวดเท้าที่ร้านนี่118 massage 80 นาที190,000 ดอง190,000 ดอง ตอนแรกเขาทำยังไงก่อนนะเอ็มอ๋อนี่ไงหมอนวดที่นวดมะ เขาทำยังไง เขาแช่เท้าในน้ำอุ่นก่อน พอแช่เท้าในน้ำอุ่นน้ำร้อนเลยแหละ แต่หมอนวดของเขาของมะเป็นผู้ชายเหมือนกันเนาะ แล้วก็เขาใช้หินด้วย หินร้อนนวดร้อนมากตกใจ พอตอนเกือบใกล้จะเสร็จผู้ชายขึ้นทับตัวเลยค่ะ <laughs> หนักมากหัวเขาทับตัว
หัวเขาเดินนะ เขาบนหลังเรา
บนหลัง ขึ้นทับแล้วก็มีแบบนวดไหล่ก็โอ้ก็โอเคนะ 80 นาทีกับ190,000ถือว่าถูกกว่าเมืองไทยเยอะ โอเค ร้านงอน914ร้านนี้มีดีที่ปูดูแล้ว ดูกับข้าว กินไปบางส่วนแล้วเพราะหิวมากเลยค่ะ อันนี้ไข่ปูอันนี้ปูผัดวุ้นเส้น ปูมาแบบเยอะมาก คล้ายๆกันเลย อันนี้ก็คล้ายๆกัน
รสชาติเป็นไงบ้างครับ
จะบอกว่าอร่อยเป็นภาษาเวียดนามยังไง <laughs> อร่อยแล้วกันนะ เช็คอินอยู่เหรอ
อ๋อฮะ
เช็คอินกาตาร์คิวยาว แต่เมื่อกี้เขาเช็คอินไปแล้วเพราะเขาเช็คอินออนไลน์มา เขาก็เลยให้ไปยืนแถวที่ Business Class
โออยู่คนเดียว
ค่ะ แต่เอ็มกับมะมะเปลี่ยนพาสปอร์ตไงก็เลยยังไม่ได้ เช็คอินให้ไม่กล้า อะไร
ตั๋ว
ไปไหน
รัสเซีย อ๋อไปโดฮาก่อน
โอเค
ทางโน้นกำลังรออยู่
ไหน
ตั๋วอยู่นี่นะเครื่อง
อ๋อ นั่นไง จะได้ขึ้นเครื่องแล้ว อะไรทำอะไร
เล่นเกมอยู่แล้ว
ฮะ ทำไมอะ
ว้าวว้าวก็อดซิลล่าก็อดซิลล่า ก็อดซิลล่า ว้าวมีก็อดซิลล่าให้ดู
มีการฟังมากินยาเลย
ก็อดซิลล่าก็อดซิลล่าเล่นเกมอะไรนี่
พงพันธุ์
หืม
ช่วงเวลาที่พงพันธุ์รอคอย
อาหารอาหารอาหาร
มีอะไรกินบ้างวันนี้
นี่ไก่ อันนี้อะไรไม่รู้
สั่งเป็นไก่ใช่ไหม
อ่าฮะ คิดแคทคิดแคท
ไหนดูซิ
อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อะไรเนี่ย
ไหนไหนแกะนั่นในไก่หน้าตาเป็นยังไงเปิดฝาหน่อย เปิดฝาหน่อยคิดแคทของเขานะ เปิดฝานู่นนี่อาหารนะ
ชวบ ไปแล้ว โอ้ว้าว
ว้าว
อะไรเนี่ย
Enjoy ส่วนอันนี้เมนูปลาดูสิ จึ๊กจึ๊กจึ๊กโอ้ยร้อน ร้อนทอด แล้วแหละ เมนูปลาทำไมผักเยอะจัง
เป็นไงบ้างครับ ของมะเหมือนกัน
มะกินปลา อร่อยไหมมะ
ก็โอเคใช้ได้
ถึงแล้วสนามบิน โดฮา ตอนนี้ เรารอ พนักงานเอาพาสปอร์ตเราไปทำวีซ่าเข้าโดฮาให้เรา แล้วก็เดี๋ยวจะส่งเราไปกลับที่กลับโรงแรม สนามบินใหม่โดฮาเพิ่งเปิดใช้เมื่อเดือนพฤษภาคม ง่วงยัง
ง่วงแล้วกินแปลกด้วย นี่ครับผู้โดยสารกำลังรอรถ shuttle bus อยู่ครับจะไป โรงแรม
โรงแรมชื่ออะไรอ่ะ
อ่านไม่ค่อยจะออกเลย
<laughs> แล้วถือใบอะไรอยู่อ่ะ
เช็คอินใบเช็คอินใบเช็คอิน
ไหนไหนไหนโรงแรม อุ้ย ไม่ให้ดูนะ เพราะมีข้อมูลพาสปอร์ตอะไรอยู่
โอ้ใช่
โรงแรมอะไรเนี่ย อ่านให้ฟังสิ
อ่านไม่ออก
เรทัตอัลเรยาน
อืมภาษา
สี่ดาว บรรยากาศในสนามบิน
ตอน
ตอนนี้กี่ทุ่ม
ห้าทุ่ม
5 ทุ่มของที่นี่ แล้วบ้านเรากี่โมงอะ
บ้านเราตี 3:30
โอเค ถึงโรงแรมแล้ว ตอนเที่ยงคืนกว่าๆแล้วเราก็เริ่ม สตาร์ทด้วยบุฟเฟ่ ของโรงแรม อะไรนะ มิกริล ที่นี่ไม่มีหมูค่ะ ที่นี่เป็นกาตาร์ค่ะ ประเทศอิสลามค่ะ <laughs> ลายสลัด ผลไม้ ส่วนอันนี้ของหวาน เชียว เค้กเยอะมาก ไม่แล้วทำไมต้องเอาผ้าเนปกินไปไว้ที่หน้าอกอย่างนั้นอะ อนุบาลใช่ไหม มากินไม่ได้ <laughs> อาหารแขก กินแต่สลัด นี่ Marisa สบายมาก กินเยอะกว่าใครเพื่อน นี่ไงเขากินเยอะกว่าใครเพื่อน กินแกะค่ะ <laughs> กินแพะกินแกะสบาย นี่คือ ร้านอาหาร มากินบุฟเฟ่ตอนเที่ยงคืนครึ่งของที่นี่ ถึงแล้วห้องวันนี้ของเรา 315 แล้วก็ห้องนู้น 316 ของมา เปิดหน่อยสิพงพันธ์ ห้องเป็นไงบ้าง เสียบเข้าไปก่อน ขณะนี้เวลา 8 โมงเช้าที่กาตาร์ที่โดฮาอะไรนะคะ
ด้านหน้าต้องสวยตรงนี้ตึกมันกำลังสร้างไม่สวย
ใช่ ตรงนี้เป็นกำลังสร้าง ชิล รอบๆ เมืองกำลังสร้าง ข้างหน้าตรงนี้เป็นทะเล แต่ทะเลไม่สวย Shuttle bus พาเราไปส่งสนามบินครับ คนขับหายแล้ว เมืองใหม่เมืองใหม่ ตึกสร้างใหม่เยอะมากเลย โบชัวกาตา Summer Festival ของเขา เออ เก๋กูดนะ มีทราย มีนู่นนี่นั่น ATV หน้าหาด ตึกใหญ่ๆ เยอะมาก อันนั้นน่าจะเป็นสัญลักษณ์ของที่นี่หรือเปล่าที่เป็นหอยมุก เดาล้วน ตึกสวยๆที่นี่เยอะมาก ยิ่งกลางคืนก็จะเปิดไฟซะสวยเลย นี่ก็ไม่รู้จะสร้างอะไรอีกดูอลังการมาก
คน
พัน
คนตัดเซียนคนตัดเซียน
อะไรนะ
คนตัดเซียน
อ๋อ ดูมีด้วยเหรอ
นี่ไง
ภาษาอังกฤษเหรอ
เนี่ยซับภาษาอังกฤษ
มองไม่เห็นหรอก
นี่อะไรเนี่ยนี่อะไรเนี่ย
อ่าละอ่ะ แชมเปญ
ว้าว สุโกย
เขาเพิ่งเปิดใหม่เลย แล้วอาหารนะ นู่นไม่เอาดูอาหาร
ว้าว
แกะอาหารให้ดูหน่อย อันนี้ไก่
ไก่ครับ
เปิดเนื้อให้เขาด้วย อันนี้ lamb Marisa กิน lamb ทุกมื้อเลยอยู่กาตาร์เนี่ย ของโปรด แกะไม่ออกช่วยแกะหน่อยดิ
และมา เบอร์3เหมือนกันนี่นะ
ของเขา lamb นี่มันเขียน lamb อยู่เห็นปะ แนว
แอนแนน
เอา แค่นี้เอง
อ่า